แต่งเอง กันค่ะ คุณสวรสก็ bye bye จ้าแค่นี้นะจ้า bye bye ค่ะ อร่อยไหม เหมือนเด็กๆเหรอเวลาเขาหลับ สวัสดีทักทายค่ะสวัสดีทักทายนะคะอีกท่านหนึ่ง พอดีที่บ้านอีกสองตัวไม่อยู่ละ กลับบ้านเก่าแล้ว ไอ้มากินเขา เป็นใจของเราเอง คุณเตี้ยอ่า อาจารย์เวียงก็บอกสวัสดีทักทายค่ะยายสมน้องคอปเตอร์ ถ้าตื่นแล้วเดี๋ยวก็ต้องหาอาหารให้หากับข้าวให้ นี่แหละตอนนี้แหละ จ้า ขอบคุณค่ะนะ คุณวิไลก็บอกว่า ได้หัวใจมาตั้งห้าดวงนะคะ สวัสดีค่ะ บุพาก็สวัสดีอยู่แต่เพิ่นไม่เข้ามาทักทายเนาะ เหมือนกับว่าเพิ่นกำลังจะตามเพื่อนเพิ่นอยู่ สวัสดีค่ะคุณบัณฑิตก็ขอบคุณนะคะ ใช่ไหมคะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัย เข้าน้ำไม่เอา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  เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ น่ารักของเรา คุณสายกำลังรับ อืมไอ้มากินเขา เป็นใจของเราเอง เพื่อนเราเพื่อนฉัน ทานกาแฟค่ะทานกาแฟ ตอนเช้าๆไม่มีดอกน้ำลำไยมีแต่กาแฟเพื่อนเราเพื่อนฉัน ทานกาแฟค่ะทานกาแฟ ตอนเช้าๆไม่มีดอกน้ำลำไยมีแต่กาแฟหลังบ้านเรือนอาจจะมีอีกหัวข้อหนึ่งขึ้นมา เป็นอะไรบูธอะไรนะ แต่อ่านแล้วเดินก็ลืม ที่นู่นมีกินไหมผักไอ้นี่น่ะ เพื่อน ทานเป็นไหม ทุกวันหน้าบานเป็นซาลาเปา คุณหมอนบอกว่าสวัสดีทักทายคุณบูพาพาปนะนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะทางปลอดภัยค่ะ
เคยดูรายการหนึ่งเนาะ รายการอาหารอ่ะ เขาจะชอบให้โจทย์
ทายนะคะน้องรัชนา ว่างก็แวะมานะคะไม่ว่างก็ไม่เป็นไรจ้าเมื่อเช้าก็ไปหาอยู่ไม่เจอ สวัสดีทักทายคุณภาษาอังกฤษนะคะเดินอ่ะแต่ไงก็แปลเป็นภาษาไทยให้หน่อยนะคะแม่เซนก็บอกว่าสวัสดี
บางวันก็ เปิดโทรศัพท์ อยู่บุรีรัมย์ เว็บ โอเคค่ะรับทราบค่ะ
ห้าดวงก็ห้าท่านเลยนะคะรักทุกคนทุกท่านจ้า รักๆนะคะเก็บ ยังอยู่ไหมคะหรือว่าไปแล้วเนาะ
นึกว่าจะไปเที่ยวแล้วจะไปเอาวิว ไปไหนอะ ไปไหนอะ หืม ลงได้แล้วนะ
ขออนุญาตปิดแป๊บนึงนะคะลดโฆษณาอะไรไม่รู้
ตื่นเช้ามาก็กาแฟพอกาแฟเสร็จซื้อขนมมาฝากคุณยาย นางก็ไปกินขนมคุณยายหน้าเราก็เป็นซาลาเปา เอาละ โซโซโซ น่ะ อาเดบอาเดบ เนาะนอกห้องใช่ไหมคะ โอเคเข้าใจค่ะ แหมเรียกว่าจะไปไกลน่ะกำลังจะติดหอย
จะมีแต่ ชีสหมดแล้วก็ไปซื้อมา <laughs> ชีสเลย เหมือนกับว่าเพื่อนเราไปอยู่อีกอีกระดับหนึ่งเราต้องลงมาอยู่อีกระดับหนึ่งแล้วเราก็หาเพื่อนอีกระดับหนึ่ง ทักทายกันใหม่
อ้าวกัดลงไปกัดลงไป งุ้มงุ้มยิ้มงุ้มยิ้มแล้ว ว่าจะไปหาเพื่อนมาให้สักตัวอย่างนี้แหละผิวก็เป็นสีแทนไปเลยทีนี้ ไม่ได้ขาวแล้วฮะ สีแทนตัวเอง <laughs>